อืม
อี พี หลังๆนี่กระแสจิ้นก็เริ่มมาอีกแล้วนะกับพี่โป๊ปว่า
ใช่เริ่มมาแล้วค่ะ
เออ
เพราะว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกต่อกันแล้ว
เริ่มมีความงอน
โอ้
แต่
งอ
ย
ว่ามันจะมีความหวานอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องมีแบบกัด
กัน งอนกันนิด
เอ
กัน
นึงเออ
งอนกันแบบตีกัน
อ ไอผู้ชายขี้โวยวาย
ใช่
เออ
เราก็แมนซะด้วย
เออ เอ
เออ
ว้าวุ่นแหละ
อ
แหละ
เออ เออ
ไปใหญ่แล้วตอนนี้
อ่ะด้วยกระแสพอพอจิ้นเนาะแฟนคลับก็เลยแบบเอาใหญ่แล้ว
ค่ะ
แล้ว
ตอนนี้
เออ
อยากอยาก
เป็นแฟนหรือเปล่า
ขึ้นเทรน
ป่าเออ
อะไรอย่างนี้อีกแล้ว
เหรอคะ
อยากอยากอยากให้
ขึ้น
โอ้
นอกจอก็
เทรน
ยังไม่ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็น
มาแล้ว
โอ้ยเบ
เออ
โอ้ย
ลไปอยู่ไหนมาลูก
เออ
เยอะม
ม
เหรอ
าก
า
คะ
มากเรือมาแล้วเรือมาเทียบท่า
สุด
อ๋อเหรอไม่ไม่ได้อ่านแบบ
คลองแล้ว
feedback สักเท่าไหร่
ๆเออ
อืมอืม
เออ
แล้วต่างคนต่างโสดซะด้วย
แล้วอืม
เออใช่
ไงทีนี้มันก็โอ้โหพอเหมาะพอเจาะเอ
ว้าวุ่นเลย
อ่ามาวุ่นไงมาวุ่น
อ
ค่ะก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะก็แบบเหมือนเดิมอะกับพี่โป๊ปอะค่ะคือเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆอะค่ะ
เออ เออ เออ
เออ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
เราระบุคำว่าจริงเนาะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามัน
รู้ตัวตนกันเลยเหรอ
มันเห็นกันในทุกมิติอะจนมันมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกันแต่ว่าคือแบบเออเรา
เออ อ่า เป็นพี่น้องดีกว่า
เออเป็น ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อีกอะเหมือนแบบ
ใช่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่
กัลยาณะ
อะไร feel
อ่
เอ
นั้น
า
อหนู
เออ
เกื้อหนุนเกื้อหนุนกัน
พูดหน่อยสิ
การใช่
แต่แต่เบื้องหลังที่ตัดออกมาให้ดูมันก็มีความสนิทสนมกันแบบว่าเอ้ยอะไร
เออ
เออ
นะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
นี่ก็ชง
อ่ะ
เออพี่ป๊อปดูมีใจนะเออยังไง
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ถามพี่เขาสิคะ
เออ
ถ้าแฟนๆลุ้นให้เป็นคู่จริงก็คือลุ้นไม่ขึ้นว่างั้น
เออ
อ่ะ
เถอะ
คุณไง
อืมเบลก็อย่างที่เบลบอกคือมันมันมันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกันหรือมันไม่จำเป็นว่า
อ่า
เราจะคบกันหรือว่าเราเรารู้จักกันแบบไหนคือมันไม่ใช่มันข้ามคำนั้นไปแล้ว
เออเออ แล้วมันอย่างนี้มันจะมีเสิร์ฟ
อืม
moment หรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่เบล
สบ moment ใน
ในการแบบว่าเวลาออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอคนเขาเริ่มกระแสแรงอ่ะ
ก็เห็นเห็นยังนะ เห็นยังนะ
ตีกันอยู่ไงตอนเนี้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ตอนนี้ตีกันอยู่ไง
อ๋อค่ะ
เห็นเห็น
เออ
เออ
หมายถึงในละคร
เออ
ในละครใน
หรืออะไร
ไอ้ละคร
ใน
ละคร
ละครเออ
ละครโอ้ยมีแน่นอนอยู่แล้ว
เอ ออย่างนี้เบลล่าจะกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแม่พรี